ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนานย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
เสียงอาซานที่เรียกพี่น้องมุสลิมไปละหมาด มิตรภาพและน้ำใจไมตรี
أشهد أن لا
พิธีกรรมต่างๆของพี่น้องมุสลิม สิ่งเหล่านี้ยังประทับใจอยู่ในใจผมไม่คลาย ก่อนนี้ผมก็เหมือนคนทั่วไปที่ค่อนข้างระมัดระวังหรือเกรงกับการเข้าไปในพื้นที่ชุมชนมุสลิม แต่การได้เดินทางไปท่องชานเมืองนนทบุรี และเรียนรู้วิถีที่มาที่ไป และประวัติศาสตร์ในพื้นที่แห่งนี้ ทำให้ผมเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง และรู้สึกคุ้นเคยเป็นกันเองกับพี่น้องมุสลิมมากขึ้นครับ และดินแดนมุสลิมที่ผมไปเยือนไม่ได้อยู่ไกลถึงชายแดนใต้ ไม่ได้อยู่ในหลืบมุมลึกลับ แต่อยู่ชานเมืองนนทบุรีนี่เองครับ ตามผมมาเลยครับ
ครับ ที่ที่หนุ่มแฮกเดินทางไปที่แรกนี้คือที่อำเภอบางบัวทองครับ บางบัวทองในมโนสำนึกของคนทั่วไปคงจะเป็นพื้นที่ชานเมืองที่เต็มไปด้วยบ้านจัดสรร แฮกก็เช่นกัน ตอนแรกเขาก็คิดอย่างนี้ แต่ที่นี่กลับทำให้เขาตะลึงพรึงเพริด เพราะเมื่อได้มาเยือนแล้ว เขากลับพบว่าที่แห่งนี้เป็นเมืองที่มีสีสันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเหลือเกินครับ
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมา ผ่านเวลาเนิ่นนาน ย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย
บางบัวทองมีทั้งคนชาติพันธุ์จีนที่ทำมาค้าขายอยู่ในตัวตลาด และยังมีคนชาติพันธุ์อื่นๆ อีกหลายชาติพันธุ์ แต่ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นหมุดหมายหรือแลนด์มาร์คที่พี่น้องชาวจีนรู้จักกันดี เพราะเป็นที่ตั้งของสถานที่แห่งนี้ครับ
นี่ถึงแล้วเหรอครับ
อันนี้ถึงแล้วครับ วัดเล่งยี่สองหรือวัดจีนครับ อันนี้หน้าวัดนะครับ
อ๋อ
วัดเล่งเน่ยยี่สอง หรือชื่อเต็มว่า วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ ซึ่งคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวโรกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ ห้าสิบ ปี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากนั้นเป็นต้นมาวัดแห่งนี้ก็เป็นที่เคารพสักการะของคนจากทั่วสารทิศ นอกจากเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้ว ความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการของพื้นที่ ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในอำเภอบางบัวทองเลยล่ะครับ
นอกจากวัฒนธรรมจีนแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งมากๆในการมาบางบัวทองคือ ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีชุมชนลาวพวนอยู่ใจกลางเมืองด้วย นั่นคือชุมชนลาวพวนรอบๆวัดละหาร แม้ปัจจุบันชาวชุมชนแห่งนี้จะผสมกลืนกลายไปกับชาติพันธุ์อื่นๆไปมากแล้ว แต่วัดระหารแห่งนี้คือประจักษ์พยานแห่งประวัติศาสตร์ที่บอกให้รู้ว่าที่แห่งนี้คือดินแดนดั้งเดิมของพี่น้องชาติพันธุ์ลาวพวน วัดระหารสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี ครั้งที่พระยามหากษัตริย์ศึกหรือรัชกาลที่หนึ่งยกทัพไปตีเวียงจันทร์ และพระเจ้าตากสินโปรดเกล้าให้ครอบครัวชาวเวียงจันทร์ที่เป็นลาวพวนมาอยู่ที่บางบัวทอง จึงเกิดชุมชนลาวพวนเป็นชุมชนใหญ่ ในเวลาต่อมาชาวชุมชนได้ร่วมใจกันสร้างวัดขึ้น โดยระยะแรกเรียกว่าวัดลาว ต่อมาในรัชกาลที่ห้าใช้ชื่อว่าวัดราชบัณหาร จนปัจจุบันได้เรียกเพี้ยนมาเป็นวัดระหารครับรอบๆวัดยังคงมีบ้านเรือนริมน้ำเก่าแก่ สงบร่มรื่นจนผมอดไม่ได้ที่จะนั่งนิ่งๆ เพื่อฟังเสียงธรรมชาติ และหยุดความวุ่นวายทั้งหมดไว้ที่ริมน้ำแห่งนี้
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนาน ย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย คุณเขา
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
ใครจะไปนึกครับ แค่ข้ามฟากคลอง พระพิมลราชาที่อยู่หลังวัดมา ก็เป็นที่อิงอาศัยอันร่มเย็นของคนอีกชาติพันธุ์หนึ่ง นั่นคือคนมุสลิมครับ ที่นี่คือมัสยิดปากคลองลำลี และผมได้รับเกียรติให้เข้าร่วมพิธีละหมาดในวันศุกร์ และวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ เนื่องด้วยมีพิธีนิกะ หรือพิธีแต่งงานของคนมุสลิม ซึ่งผมได้รับอนุญาตให้ร่วมสังเกตการณ์ด้วยครับ
ครับสำหรับชาวมุสลิมแล้ว ศาสนาไม่เคยแยกออกจากชีวิต ความศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์และคำสอนจะอยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิตตั้งแต่เกิดจนสิ้นลมหายใจ และมีมัสยิดซึ่งเป็นศาสนสถานของชุมชน คอยโอบรับกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นไว้
อิสลามทุกคนจะเอามัสยิดเป็นศูนย์กลาง จะเรียนศาสนาก็เรียนที่มัสยิด จะมีพิธีแต่งงานก็มัสยิด จะแบ่งมรดกก็ที่มัสยิด หมายถึงว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมทุกอย่างจะอยู่กับมัสยิด วัฒนธรรมก็คือความคิดที่เป็นมุสลิม ความเป็นอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายที่เกี่ยวกับมุสลิม เพราะนั้นจะผูกพันอยู่กับมัสยิด เด็กอูแวะออกมาเรื่องมัสยิดและมีการทำอากิกอโตขึ้นมาหน่อยเรียนศาสนากุรอานฟัดดูอีน เรียนที่สุเหร่ามาอีกนิดนึงแต่งงานก็ที่สุเหร่าวันสำคัญต่างๆ พิธีกรรมต่างๆ มาที่มัสยิดทั้งหมด เพราะนั้นเขาก็จะผูกพัน
จากที่คุยกับหลาย ๆ ท่าน ผมพบว่า รากเหง้าของบรรพบุรุษดั้งเดิมของมุสลิมชุมชนปากคลองลำรีแห่งนี้ ขยายมาจากมุสลิมที่ชุมชนท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ
ผู้คนที่นี่นะคะตามประวัติศาสตร์เล่าว่ามาจากท่าอิฐซึ่งท่าอิฐเขาก็มีประวัติอันยาวนานว่ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สี่มาจากปัตตานีบางสายก็ว่ามาจากอยุธยาแล้วก็มาอยู่ตามชายแม่น้ำได้แก่มัสยิดริยาดิสุนันมัสยิดตลาดขวัญฮิดายะตุนอุมมะแล้วก็มีท่าอิฐ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะประชาชนตรงเนี้ยมักจะมาจากไทยอิฐนะคะเราจะสืบเชื้อสายมาจากตรงนั้น
แน่นอนฟังจากกะอภินันท์แล้ว มีหรือผมจะพลาดไปสืบสาว รากเหง้า ความเป็นมาของพี่น้องมุสลิมในนนทบุรีกลุ่มนี้ ครับ พรุ่งนี้เราจะไปที่ท่าอิฐกัน
ชุมชนท่าอิฐนั้นก็จำลองความเป็นพหุวัฒนธรรมของชุมชนนนทบุรีทั้งหมดก็ว่าได้ กล่าวคือมีทั้งพุทธ คริสต์ อิสลามอยู่ร่วมกัน แต่ที่สำคัญคือชุมชนแห่งนี้เป็นเสมือนศูนย์รวมของมุสลิมในภาคกลางทั้งหมดก็ว่าได้ครับ
ตั้งแต่เช้าตรู่แล้วครับ ที่ผมพาตัวเองมาที่นี่ แค่ข้ามฟากเจ้าพระยาฝั่งตัวเมืองนนทบุรีมา ผมก็รู้สึกเหมือนได้พาตัวเองมายืนอยู่ในโลกอีกโลก โลกที่ละม้ายคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมอาหรับ และมาลายู ผมอยากให้คุณผู้ชมได้มาที่นี่เหลือเกินครับ จะได้ยินว่าสำเนียงพูด อาหาร และสิ่งรอบตัว มีบรรยากาศเหมือนถิ่นมาลายูจริงๆ เป็นเสน่ห์เฉพาะถิ่นที่ผมสัมผัสได้จากเสียง และรายละเอียดในชีวิตคน
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนานย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย
มาครั้งนี้แฮกได้รับเกียรติจากนักวิชาการผู้ซึ่งคร่ำวอดอยู่กับการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์มุสลิมมาอย่างยาวนาน คืออาจารย์ชัยวัฒน์มีสันฐานครับ แม้อาจารย์จะไม่ได้พนักอยู่ท่าอิฐและเป็นมุสลิมที่มีถิ่นพนำเดิมคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค้นพบ
แต่อาจารย์ก็ได้ทำการศึกษาวิจัยประวัติศาสตร์ของมุสลิมในภาคกลางมาอย่างลึกซึ้ง
ถิ่น
โดยเฉพาะมุสลิมที่ท่าอิฐแห่งนี้ครับ
เปลี่ยนแปลงมุมมองบันทึกตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอมา
การอพยพย้ายถิ่นฐานของคนมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยที่มาตั้งรกรากในชุมชนภาคกลางนะฮะที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นฐานเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามุสลิมในประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าคำว่ามุสลิมเนี่ยจะเป็นมุสลิมเหมือนกันแต่ถ้านับตามชาติพันธุ์จริงๆเนี่ยครับมันมีอยู่ด้วยกันหลักๆห้ากลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกัน หนึ่งก็คืออาหรับเปอร์เซียที่มาจากอาหรับกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาละเข้ามาตั้งถิ่นฐานมาอยู่มาทำมาหากินซึ่งกลุ่มเนี้ยจะมีความผูกพันกับราชวงศ์มากนะครับเพราะว่าเข้ามาค้าขายกับราชวงศ์กลุ่มที่สองคือกลุ่มอินเดียซึ่งเข้ามาขายของที่เราเรียกแขกแขกทั้งหลายเนี่ยมุสลิมอินเดียกลุ่มที่สามคือกลุ่มมุสลิมเชื้อสายจีน
ครับ
ที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยที่เชียงใหม่ที่เราเรียกว่าจีนห่อทั้งหลายกลุ่มที่สี่คือกลุ่มมุสลิมที่มีเชื้อสายจามเชื้อสายจามเนี่ยเข้ามาเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากองอาสาจามปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวแถวมาบุญครองนะครับตรงริมคลองแสนแสบตรงโซนมาบุญครองและกลุ่มสุดท้ายเป็นคนเชื้อสายมลายูซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศไทยซึ่งมาจากภาคใต้ของประเทศไทย
ครับ โอ้โฮ อ๋อ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองแบ่งดูก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มจีน
ครับ
อาหรับเปอร์เซียอินเดีย
ครับ
และก็จาม
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยครับจะมาอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าอยากเข้ามาอยู่เองมาทำมาค้าขายหนีสงครามมา
ครับ
แต่ในขณะที่กลุ่มสุดท้ายซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ของพื้นที่เนี่ยคือคนมลายูเนี่ยอันนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ต่างไปจากสี่กลุ่ม
ครับ
นั่นก็คือมาเพราะว่าอิทธิพลของสงครามเป็นสงครามระหว่างสยามกับปัตตานีในยุคก่อนก็มีการทำสงครามกันจะเล่าให้ฟังว่ามันคือสถานการณ์ปกติเนาะของในยุคก่อนๆเราไม่สามารถเอาบริบทปัจจุบันไปตัดสินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสงครามระหว่างกันคนแพ้ก็มีเฉลยศึก
อ๋อ ครับ ครับ
คนชนะก็พาเฉลยศึกของคนแพ้เนี่ยครับขึ้นมานะครับในยุครัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ชนะสงครามก็พาเฉลยศึกจากปัตตานีขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
ซึ่งท่าอิฐเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่รัชกาลที่หนึ่งได้ให้เฉลยศึกของคนมลายูจากปัตตานีเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่นี่นอกจากตรงนี้แล้วนะครับก็มีโซนปทุมธานีนะครับมีที่ปักลัดแถวแถวพระประแดงนะครับแล้วก็มีในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบเมืองคนที่เป็นเจ้าคนที่เป็นเชื้อสายเจ้าคนใหญ่คนโตก็จะถูกให้อยู่ในเมืองเพราะว่ามีความสำคัญในขณะที่บรรดาทหารนักวิชาการต่างๆจากในเมืองเขาก็เอามาไว้ไกลๆหน่อยเพื่อให้ห่างจากเมืองออกมาโดยที่ก็จะมีชุมชนกั้นกลางระหว่างคนมลายูกับคนสยามหรือคนไทยเนี่ยครับก็คือชุมชนมอญกลั้นอยู่
อืม ครับ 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 ผม อืม ครับ
ในแต่ละที่ครับผมเนี่ยแหละคือคือที่มาของของคนมลายูแล้วก็คนมลายูที่มาอยู่เนี่ยครับก็จะขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆเวลาเต็มจากพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะครับ
อืม
ครับ จากถ้อยคำบอกเล่าของอาจารย์ชัยวัฒน์ทำให้เราได้เห็นภาพในอดีตและความเป็นมาของมุสลิมมลายูที่นี่ชัดขึ้น และแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานเพียงใด ชาวมุสลิมแถบถิ่นนี้ก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์และจารีตประเพณี พิธีกรรมที่อิงแอบอยู่กับศาสนาไม่เสื่อมคลาย ทุกวันยังคงมีการละหมาดห้าเวลา โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้มัสยิดมักจะมาละหมาดรวมกันดังที่เห็นอยู่นี้ ในห้วงยามเช่นนี้ หนุ่มแฮกเล่าว่าแม้เขาจะไม่ใช่มุสลิม แต่รับรู้ได้ถึงพลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่จากเสียงและบรรยากาศรายรอบตัว
สิ่งที่น่าทึ่งคือ คนมุสลิมที่นี่ไม่ได้แยกขาดเป็นชุมชนเดี่ยวๆ แต่กลับอยู่ร่วมกับชาติพันธุ์และศาสนาอื่นๆอย่างสันติสุข ฉะนั้นใครที่ต้องการเข้ามาในชุมชนก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเสมอ
เช่นงานแต่งงานนะขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ยเราไปได้สะดวกฮะเราก็สลับกันไป อิสลามแต่งงานคนพุทธก็มาคนพุทธแต่งงานก็เชิญชาวไทยมุสลิมไป แล้วขึ้นบ้านใหม่เนี่ยศาสนาอนุญาตเราก็ไป ให้กำลังใจนะฮะไปขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองมันก็ทำให้การเชื่อมฮะในเชื่อมในการ แบบพหุวัฒนธรรมเกิดความ สนิทชิดเชื้อนะฮะแล้วก็ ศพ อิสลามเสียชีวิตคนพุทธก็มาเยี่ยมนะฮะ แล้วคนพุทธเสียอิสลามก็ไปเยี่ยม ซึ่งหายากฮะที่นี่พระเจ้าให้นะที่นี่ถือว่าผมภูมิใจฮะที่นี่เขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะไม่ได้ฝืนใจนะอันนี้อันนี้ทำให้เลยเราว่าผูกพันกันฮะเลยสนิทกันหมดสนิทกันเหมือนเหมือนญาติฮะเหมือนญาติที่คลานตามกันมาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์มาเกิดที่หลังตอนนั้นอิสลามกับพุทธอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวนั้นประทับใจมากเล่นน้ำด้วยกันเกาะเรือโยงด้วยกันไปปาดินเล่นกันที่หน้าวัดแล้วก็ลอยกลับมาพอผมก็กลับมาสู่เราเขาก็ขึ้นวัดนั่นแหละประทับใจ อยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมเลยผูกพันกันมากโดยไม่ได้เสแสร้งอันนี้ประทับใจนะครับประทับใจนี่นะ
แม้ได้มาเยือนที่นี่เป็นครั้งแรก แต่ผมเองก็ได้สัมผัสถึงน้ำใจไมตรีที่คนที่นี่มอบให้กับผม ยิ่งรู้ว่าผมเป็นคนพิการที่มีสายตาเลือนลาง เหมือนยิ่งเพิ่มน้ำจิตน้ำใจให้ผมมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้นำชุมชนคนรุ่นใหม่ท่านนี้ ที่ผมเรียกว่าบังกัสมา อาสาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาผมเที่ยวชมและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนอย่างสนุกสนาน มีหนำซ้ำยังมีน้ำใจมอบหมวกกาปิเยาะให้ผมไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย
มิเพียงได้รับน้ำใจเป็นหมวกกะปิเยาะเท่านั้น แต่แฮกก็ยังได้รับเกียรติให้ขึ้นไปชมมัสยิดที่เก่าแก่กว่าร้อยปีของชุมชนอีกด้วย
ซาไวกุ้ม
ครับผม
วะอะลัยกุมุสสลาม
เชิญครับเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เห็นอยู่นี้แหละครับ คือมัสยิดหลังดั้งเดิม ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษมุสลิมจากมลายูมาก่อตั้งชุมชนที่นี่ ชาวบ้านเรียกกันว่าสุเหร่าบ้านสวน อยู่ไม่ไกลจากมัสยิดหลังใหม่ บางที่ดูแลมัสยิดบอกกับแฮกว่า ไม้ที่นำมาทำมัสยิดหลังนี้ได้รับบริจาคมาจากวังหลวงเลยทีเดียวครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แรกที่เรามารวมตัวกันเรียนศาสนา
ครับ ครับ
รวมตัวกันประกอบศาสนกิจ
ครับ
เริ่มต้นมาสอนหนังสือแห่งนี้ที่นี่ที่แรก
อืม ครับ
นะครับร้อยกว่าปีแล้วครับใช่ร้อยกว่าปีแล้วก็ถึงก็จะขยายไปที่มัสยิดใหญ่
บังสุไลมานพูดถึงวัยเด็กกับกลองใบใหญ่ที่ไว้สำหรับ <coughs> ตีเวลาเรียก
ละศีลอด
ครับ
พอเราได้เวลาก็ตอนสมัยเด็กๆไง
ครับ
จะมารวมกันตีกันคนละทีสองทีให้รู้ว่าได้เวลาแล้ว
เวลาศีลอดแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก
ครับผม
ว่าพระอาทิตย์ตกก็จะตีกลอง
ครับ
ให้รู้ว่าถึงเวลาต้องละศีลอดแล้ว
ครับ นนทบุรีในแถบถิ่นชานเมือง ย่านบางบัวทองและท่าอิฐนั้น มีมัสยิดจำนวนมากมาย อีกหนึ่งมัสยิดที่แฮกได้มีโอกาสไปเยือน และประทับใจอย่างยิ่งยวดคือ มัสยิดแดง หรือมัสยิดดารุนอาบิดีน ซึ่งเป็นมัสยิดที่เกิดจากชุมชนมุสลิมที่ขยายตัวมาจากท่าอิฐเช่นเดียวกัน มัสยิดแดงแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ในครั้งนั้นมุสลิมจากท่าอิฐมาทำนาในแถบถิ่นนี้และไม่สะดวกในการเดินทางไปมา เพื่อการละหมาดระหว่างท่าอิฐและบางบัวทองจึงได้ร่วมมือกันก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้ขึ้นมา จากเช้าจรดค่ำ จากวันหนึ่งสู่อีกวันหนึ่ง ที่แฮกได้เดินทางท่องเที่ยวในแถบถิ่นอิสลามย่านชานเมืองนนทบุรี เขาได้สัมผัสพิธีกรรมต่างๆของชีวิต เห็นการเริ่มต้นชีวิตจากพิธีแต่งงาน เห็นวันสุดท้ายของชีวิตในพิธีศพ
ส่วนสำหรับผม โลกที่ผมอยู่นี้ อาจไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ชีวิตผมก็ไม่สมบูรณ์แบบ ผมมีความพิการเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ผมก็ยอมรับมันไว้แต่โดยดี และไม่ได้คิดว่านี่คืออุปสรรคของชีวิต คำสอนตามความเชื่อของศาสนาอิสลามที่ว่า สิ่งที่เห็นที่เป็นในโลกนี้ เป็นเพียงของชั่วคราว ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคือบททดสอบ ความเชื่อและความยำเกรงในพระเจ้า ครับสำหรับผมแล้ว ผมอยากใช้ชีวิตชั่วคราวนี้ให้มีความสุข และมีคุณค่าทั้งกับตนเองและคนอื่น
แฮกบอกว่าการได้มาเยือนถิ่นอิสลามและได้มิตรไมตรี ได้รับรู้คำสอนที่ก่อประโยชน์กับชีวิตและจิตใจ ทำให้คนพิการอย่างเขามีกำลังใจและศรัทธาในชีวิตเพิ่มขึ้นกว่าที่เคย ถึงแม้จะเป็นเพียงชีวิตชั่วคราวก็ตามที
ผ่านพ้นค้นพบ วิถีแตกต่างทั่วทิศ ถิ่นทางไกลไกล เปลี่ยนแปลงมุมมอง บันทึกตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไปเจอมา แผ่นดินทองพื้นดินไทยที่เกิดมา ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชน อยู่กันมา ผ่านเวลาเนิ่นนาน ย้ายที่พำนัก ลงหลักตั้งถิ่นฐานถูกเรียกขานชาติชนเราว่าเผ่าไทย